ครับลองเอามาให้อาหารดูลูก
อะไรมันเหมือนไอโฟนขายได้
นี่เป็นปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับโอนคือ iPhone
มันเหมือนอะไร
ปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับมีเต็มเลย นี่ครับ เลี้ยงประมาณ สิบตัวนะครับนี่พาลูกชายมาเล่นด้วยนะครับ โอ้เต็มเลยตัวเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์วงบ่อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวตัวไหนให้อาหารดูลูก แกะให้อาหารนะครับ มีปลาดุกมาไหม ปึ๊บ โอ้มีอาหารมีปลาไหม
ถ่ายรูป
นี่นี่มากินละ ปลาดุกปลาดุกถ่ายรูปด้วย ปลาปลาปลา
ถ้าถ่ายรูปต้องกำมือด้วย
ขึ้นมากินแล้วมันขึ้นมากินแล้ว ปลา
ไกลๆจะ
น่าจะประมาณสิบตัวนะครับอยู่ในนี้ ใส่เยอะไปก็ไม่ดีถ้าใส่เยอะไปมันก็จะ หนาแน่นเกินไปนะครับ พอแล้วพอแล้วมันจะอ้วกปลาดุกจะอ้วก กินเยอะเกิน
เราก็จะตาย
พอแล้วป่ะป่ะเดี๋ยววันวันหลัง ปลาดุกก็จะไม่มีอาหารกิน นะครับใครสนใจนะครับเอาไปใช้เป็นไอเดียในการเลี้ยงได้นะครับนี่
อาหารนี่ปลาดุก
ปลาดุกในวงบ่อซีเมนต์